ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ พบกับ Teacher Pook นางสาวสุขุมานศรีบุญรอด รับหน้าที่เป็นผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สำหรับนักเรียนคนใดที่ยังไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ สามารถสแกน QR Code ที่อยู่ตรงด้านหน้านี้ เพื่อเข้าไปรับกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง รูปเลขาคณิต สวัสดีค่ะนักเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 วันนี้ เราได้เดินทางมาถึงหัวข้อที่ 4 การสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก วันนี้เราจะมาดูกันสิว่า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เรารู้จักกันไปแล้วนั้น มีวิธีการสร้างอย่างไรค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้ว นักเรียนจะสามารถจำแนกชนิดของมุม เขียนสัญลักษณ์แทนมุม วัดและสร้างมุมโดยใช้โปรเทคเตอร์ สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเมื่อกำหนดความยาวด้านได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก teacher ขอแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ จากคลิปที่แล้วมาดูกันเลยค่ะ แก้ไขเพิ่มเติมในข้อที่ 6 นะคะ ให้สร้างมุมรอบซึ่งมีขนาดของมุม 300 องศา 300 องศานี้นักเรียนก็พิจารณาแล้วว่าเป็นมุมชนิดใดคะ เป็นมุมกลับนั่นเอง ดังนั้นวิธีสร้างมุมกลับ เราก็นำ 360 องศา ลบด้วย 60 องศาถึงจะได้มุมที่เราต้องการคือ 300 องศานะคะ ให้แก้ไขในจุดนี้ด้วย แล้วก็นักเรียนก็ขีดเส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นนำโปรเทคเตอร์มาวาง จุดตรงมุมที่เราต้องการลบออกคือ 60 องศานะคะ จากนั้นให้ลากเส้นกำหนดชื่อจุดแบบนี้ เมื่อเรานำโปรเทคเตอร์ออกเราก็จะได้มุมที่เราต้องการคือ 60 องศา ซึ่งมุมนี้คือส่วนที่เราต้องลบออกไปใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนึกถึงก้อนเค้กใช่ไหมที่มีขนาด 360 องศาและลบออกไป 60 องศาค่ะ เมื่อเราลบ 60 องศาออกไป เราก็จะได้มุมที่เราต้องการคือขนาดของมุม 300 องศานั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยสำหรับนักเรียนที่ตั้งใจเรียนและช่วยกันตรวจสอบ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมแก้ไขของตัวเองให้ถูกต้องด้วยนะคะ ทบทวนความรู้ ในการทบทวนความรู้วันนี้นะคะ teacher จะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์มาที่หน้า 75 ค่ะ เรามาดูกันในกิจกรรมที่ 11 เรื่องชนิดของรูปสี่เหลี่ยม และเส้นทแยงมุมค่ะ เปิดกันเลยนะคะ เรามาดูกันที่ข้อแรกค่ะ โจทย์ให้เราบอกชนิดของรูปสี่เหลี่ยมที่ขีดเส้นขอบทึบจากรูปต่อไปนี้ นักเรียนดูรูปภาพของตัวเองนะคะในหนังสือ เราจะเห็นว่ามีทั้งหมด 6 รูปด้วยกัน นักเรียนลองดูนะคะ แต่ละรูปเขาจะมีเส้นทึบเขียนเอาไว้ ขีดเอาไว้นะคะ เราลองพิจารณาดูสิว่า รูปสี่เหลี่ยมนั้นที่เป็นเส้นทึบนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดค่ะ รูปสี่เหลี่ยมเรารู้จักไปแล้วใช่ไหมคะว่าในเรื่องนี้ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดบ้าง ดังนั้นนักเรียนจะต้องตอบได้แล้วนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่นักเรียนรู้จักคือ 1. รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 2. รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ นักเรียนลองเริ่มทำเลยค่ะ ดูรูปภาพและเขียนลงไปเลยนะคะว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใด จัตุรัสหรือผืนผ้าค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว มาเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปที่ 1 เป็นแบงค์500นะคะ เราใช้ในชีวิตประจำวัน แบงค์นี้มีทั้ง 20 แบงค์50 แบงค์100 แบงค์พัน แบงค์500 ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มีด้านที่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะคะ ต่อไปรูปที่ 2 เป็นวิทยุ นักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นแล้วนะคะในยุคสมัยนี้ ดังนั้นนี่คือวิทยุนะคะ ลักษณะของเขาในรูปนี้เป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปที่ 3 ค่ะ นาฬิกา นาฬิกาเรือนนี้ถ้านักเรียนนำไม้บรรทัดมาวัดทุกด้านแล้ว ด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากันทุกด้านคือ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ รูปที่ 4 เป็นกรอบรูปนะคะ นักเรียนนำไม้บรรทัดมาวัดก็ได้ หรือดูด้วยตาเปล่าก็เห็นได้ชัดแล้วว่า ด้านทุกด้านมีขนาดเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนะคะ แบบนี้คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะว่าด้านตรงข้ามเขาเท่ากัน แต่ด้านที่ติดกันมีความยาวไม่เท่ากันค่ะ รูปที่ 5 คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนำไม้บรรทัดมาวัดได้เลยนะคะ เพราะว่าด้านทุกด้านเท่ากันหมดเลย รูปที่ 6 ประตู บ้านทุกบ้านจะมีประตูใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นได้ชัดเลยว่า รูปที่ 6 นั้นคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ สำหรับคนใดที่ทำถูกต้องเก่งมากๆเลยค่ะ และสำหรับคนใดที่ยังไม่สามารถทำได้นักเรียนต้องหัดฝึกฝนนะคะ เพราะว่านี่คือเรื่องที่เป็นเรื่องง่ายสำหรับการดูระหว่างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และเป็นพื้นฐานที่นักเรียนจะต้องรู้แล้วนะคะ ดูในข้อที่2นะคะ โจทย์ให้เราเขียนชื่อเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้ ซึ่งเส้นทแยงมุมนักเรียนจะต้องไปรู้จักความหมายของเขาก่อนว่าคืออะไร ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมคือส่วนของเส้นตรงที่จุดปลายทั้งสองข้างอยู่ที่จุดยอดมุมที่อยู่ตรงกันข้ามของรูปสี่เหลี่ยม ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ teacher ก็กำหนดมาให้แบบนี้ค่ะ รูปสี่เหลี่ยม A B C D เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรงที่อยู่ตรงจุดปลายทั้งสองข้าง อยู่ที่จุดยอดมุม ตรงกันข้ามของรูปสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะคะ มุมตรงกันข้าม เช่นมุม A อยู่ตรงกันข้ามกับมุม C มุม D อยู่ตรงข้ามกับมุม B แบบนี้ ลากเส้นส่วนของเส้นตรงไปแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งจะมีทั้งสองเส้นเสมอนะคะ และมีความยาวเท่ากันค่ะ ย้ำนะคะ เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจะมี2เส้นเสมอและมีความยาวเท่ากันลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนรู้จักเส้นทแยงมุมกันแล้วนะคะ เราก็มาดูกันเลยว่า ชื่อของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้มีชื่อว่าอะไรค่ะ ข้อที่1เราได้เส้นทแยงมุมมาแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นชื่อของเส้นทแยงมุมนี้ก็คือเส้นทแยงมุมก คนั่นเอง ให้ขีดเส้นด้วยนะคะ ด้านบนแบบนี้เพราะว่าเส้นทแยงมุมนี้เป็นส่วนของเส้นตรงค่ะ ดังนั้นในข้อที่2เราก็ได้เส้นทแยงมุมมา2เส้น นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ มีส่วนของเส้นตรงจอจานชอช้างนะคะ เป็นเส้นทแยงมุมและส่วนของเส้นตรงซอโซ่ฉอฉิงนะคะ ในข้อที่3ค่ะ นักเรียนลองดูนะคะ มีเส้นทแยงมุมกี่เส้นกันแน่ 1เส้น 2เส้น หรือ3เส้นคะ เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจะมีได้แค่2เส้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเส้นทแยงมุมคือมุมตรงข้ามกันใช่ไหมคะ ลากเส้นส่วนของเส้นตรงมาแบบนี้ ดังนั้น เส้นทแยงมุมที่แท้จริงแล้วมี2เส้นคือ ส่วนของเส้นตรงปอปลาตอเต่าและส่วนของเส้นตรงดอเด็กบอใบไม้ค่ะ ระวังนะคะ ส่วนของเส้นตรงทอธงและทอทหารไม่ใช่ เส้นทะแยงมุมนะคะ ระวังโดนหลอกนะ ต่อไปค่ะ เส้นทะแยงมุม ทะแยงมุมนะคะ ต้องมี2เส้นเท่านั้นสำหรับรูปสี่เหลี่ยม ในรูปข้อที่4มีเส้นอะไรบ้างคะ เส้นส่วนของเส้นตรงชอช้างงองูและอีกหนึ่งเส้นคือส่วนของเส้นตรงคอควายจอจานหรือนักเรียนอาจจะสลับมุมกันก็ได้นะคะเป็นจอจานคอควายงองูชอช้างก็ไม่ผิดค่ะแต่ขอให้เป็นส่วนของเส้นตรงเดียวกันที่เป็นเส้นทะแยงมุมนะคะ ข้อที่5ค่ะเหมือนเดิมค่ะเส้นทะแยงมุมคือเส้นที่ลากจากมุมตรงข้ามส่วนของเส้นตรงที่ลากจากมุมตรงข้ามมาหากันนะคะ ในข้อที่5ก็มี2เส้นด้วยกันค่ะคือเส้น ส่วนของเส้นตรงออ่างยอยักษ์และส่วนของเส้นตรงมอม้ารอเรือค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่6มีกี่เส้นคะ2เส้นนะคะที่เป็นเส้นทะแยงมุมเราต้องการเส้นทะแยงมุมนะดังนั้น2เส้นที่เป็นเส้นทะแยงมุมคือส่วนของเส้นตรงจอจานชอช้างและอีกเส้นหนึ่งค่ะส่วนของเส้นตรงชอชิงซอโซ่ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเส้นทะแยงมุมคือส่วนของเส้นตรงที่ ลากจากมุมตรงข้ามกันนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจะมีเส้นทะแยงมุมด้วยกัน2เส้นซึ่ง2เส้นนี้จะมีความยาวเท่ากันค่ะ เรามาเรียนกันต่อในหัวข้อที่4กันเลยค่ะ หัวข้อที่4การสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ก่อนที่เราจะไปสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้นั้นเราต้องมีเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างก่อนค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้ในการสร้างมีอยู่2อย่างด้วยกันค่ะ คือ 1. ครึ่งวงกลมหรือที่เราเรียกว่า protector และ 2 คือไม้ฉาก ทั้ง2อย่างนี้เป็นอุปกรณ์ในการใช้สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนจะต้องมีอยู่ในมือแล้วนะคะ ถึงจะเรียนการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า 76 นะคะ นักเรียนจะเห็นกิจกรรมที่ 12 เรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก teacher จะนำโจทย์จากแบบฝึกหัดนี้มาสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันค่ะ และเรามาดูกันสิว่าเราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตามที่โจทย์กำหนดได้อย่างไรค่ะ ในการสร้างนะคะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้ teacher นำโจทย์มาจากข้อที่ 1 ค่ะ โจทย์บอกว่าให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากวอแหวนทอทหารมอม้ายอยักษ์หรือวทมย ให้ส่วนของเส้นตรงวทยาว 4 เซนติเมตรและส่วนของเส้นตรงทมยาว 2 เซนติเมตรส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นนี้คือด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จากนั้น teacher เริ่มเลยค่ะขั้นแรกเราก็ลากเส้นส่วนของเส้นตรง มีขนาดความยาว 4 เซนติเมตรนะคะลากเลยนะคะนำไม้บรรทัดมาวัดเลยนะ 4 เซนติเมตรเราก็จะได้และส่วนของเส้นตรงวทหรือทวนะคะกำหนดชื่อให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็นำไม้ฉากค่ะ ขึ้นมาวางไว้แบบนี้นะคะวางให้เท่ากันนะให้เส้นไม้ฉากตรงกับส่วนของเส้นตรงที่เราวาดไว้จากนั้นเราก็ขีดเส้นตรงขึ้นไปค่ะ อย่างนี้นะคะให้ไม้ฉากเป็นมุมนะคะเป็นมุมแบบนี้ลักษณะเป็นมุมฉากแบบนี้นะลากเส้นขึ้นไป ขนาดความยาวของเส้นก็คือ2เซนติเมตรนะคะเราก็จะได้แล้วค่ะ ความยาว2เซนติเมตรได้มุมขึ้นมาคือมุมมอม้านะคะเป็นส่วนของเส้นตรงทมที่มีความยาว2เซนติเมตรตามที่โจทย์กำหนดไว้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราลากเส้นมาแบบนี้แล้ว เราก็จะเกิดมุมที่เป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ มุมฉากกลางกี่องศานะคะนักเรียนกลาง 90 องศานะคะ เมื่อเรานำไม้ฉากออกก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเกิดมุมหนึ่งมุมขึ้นมาที่เป็นมุมฉาก จากนั้นเราจะสร้างอีกเส้นหนึ่งค่ะโดยใช้ครึ่งวงกลมค่ะ เราก็วางแบบนี้นะคะนักเรียนวางตาม teacher เลยนะ ให้จุดศูนย์กลางจุดตรงกลางนะคะอยู่ตรงกับจุดวอแหวนนะคะแล้วเราก็กำหนดจุดค่ะ ให้กลาง 90 องศานะคะเพราะเราต้องสร้างมุมฉากนะ และเราก็นำโปรเทคเตอร์ออกค่ะ และลากเส้นตรงที่มีความยาว 2 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้แล้วมุมฉากอีกหนึ่งมุมกลาง 90 องศา โดย สร้างจากครึ่งวงกลมหรือโปรเทคเตอร์นั่นเอง ต่อไปเราก็ลากเส้นค่ะ และก็ใส่ชื่อมุมที่เหลือ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วค่ะ และนี่ก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เห็นไหมคะ มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก และมีด้านแต่ละด้านใช่ไหม ที่มีความยาวตามที่โจทย์กำหนดเลยนะคะ มีด้านวทหรือทวที่ยาว 4 เซนติเมตร และด้านทมที่ยาว 2 เซนติเมตร และด้านที่เหลือนะคะ ก็ตามที่ เรา ได้วาดออกมาเลยนะคะ เมื่อเราเห็นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้แล้ว นักเรียนรู้ไหมคะว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใด เป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าวทมยค่ะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันในข้อที่ 4 นะคะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสสหอให้มีด้านยาวด้านละ 4 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ เขากำหนดความยาวด้านมาแค่ด้านเดียวใช่ไหม 4 เซนติเมตร แล้วเราจะทำได้ยังไงล่ะ เราทำได้นะคะนักเรียน เพราะเขาได้บอกมาแล้วว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราก็รู้แล้วว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นมีความยาวด้านละ เท่าไหร่คะ เท่าเท่ากันก็คือเท่ากันทุกด้านนะ ดังนั้นเราก็จะรู้แล้วว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้ทุกด้านยาว 4 เซนติเมตรนะคะ โอเค ไม่ต้องตกใจนะว่าเขากำหนดมาให้แค่ด้านเดียว teacher เราต้องดูด้วยว่าเขากำหนดมาแล้วใช่ไหมว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ หรือว่าถ้าเขากำหนดมาด้านเดียวเราก็จะรู้แล้วว่ารูปสี่เหลี่ยมที่เราจะวาดออกมาได้นั้นต้องเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสแน่ๆนะคะ ต่อไปค่ะ พอเราได้มาแบบนี้เราก็วาดเลยค่ะ ส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว 4 เซนติเมตร จากนั้นกำหนดชื่อค่ะ teacher กำหนดส ฤาษีสศาลาแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไม้ฉากมาวางเลยค่ะ วางในลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนดูที่ teacher วางนะ วางให้มุมที่เป็นมุมฉากของไม้ฉากนะคะ ตรงกับ จุด สฤาษีนะคะ แล้วก็เส้นด้านล่างนะคะ ต้องตรงแบบนี้นะ จากนั้นถึงจะขีดเส้นขึ้นไปให้มีความยาว 4 เซนติเมตร แล้วก็กำหนดชื่อนะคะ teacher กำหนดเป็น หอหีบนะคะ เพราะว่าสฤาษีอยู่ใกล้กับหอหีบเนาะ teacher ก็กำหนดชื่อหอหีบต่อเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็นำไม้ฉากออกนะคะ มุมที่เราได้ก็จะเป็นมุมฉากแล้วนะคะ มุมตรงสอฤษีนะคะ ต่อไปเราจะ สร้างเส้นส่วนของเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งค่ะ เราจะใช้เครื่องมือครึ่งวงกลมนะคะ ในการทำมุมฉากที่ สอศาลานะ จากนั้นเราก็วางเลยค่ะ วางแบบ teacher เลยนะ ให้จุดตรงกลางของ protractor นะคะ อยู่ตรงที่สอศาลาแบบนี้นะ แล้วก็วางให้ตรงเส้นนะคะ จากนั้นจุดเอาไว้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้สร้างมุมนี้ให้มีขนาด 90 องศาค่ะ จากนั้นเรานำ protractor ออกแล้วนะคะ เราก็ลากเส้นตรงไปหาจุดที่เราได้ mark เอาไว้นะคะ ให้มีความยาวของส่วนของเส้นตรงนี้ 4 เซนติเมตรนะ 4 เซนติเมตร จากนั้นเราก็ลบจุดออกไปได้ค่ะ แล้วก็ขีดเส้นที่เหลือนะคะ ให้มีความยาว 4 เซนติเมตรเหมือนกัน แล้วก็กำหนดชื่อจุดออ่างค่ะ คือจุดที่เหลือนั่นเองนะคะ มุมสอศาลาจะมีมุม 90 องศา เพราะเราใช้อุปกรณ์คือ protractor เรียบร้อยแล้ว หรือว่าครึ่งวงกลมในการวัดมุมเรียบร้อยแล้ว นักเรียนลองนำครึ่งวงกลมนะคะ วัดมุมหอหีบกับออ่างดูนะว่า มีขนาดของมุม 90 องศาจริงหรือไม่นะคะ แล้วเมื่อเป็นจริงก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ไม่ว่าจะเป็น ใช้อุปกรณ์ไม้ฉากหรือว่า protractor นักเรียนก็ใช้ได้ตามความถนัดเลยนะคะ หรือว่าถ้านักเรียนใช้ทั้งสองแบบก็จะยิ่งดีค่ะ นักเรียนก็จะได้ฝึกการใช้เครื่องมือด้วยตัวเองด้วยนะคะ และสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ teacher จะให้นักเรียนส่งงานลงในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็กิจกรรมที่ 11 เรื่องชนิดของรูปสี่เหลี่ยมและเส้นทแยงมุมที่เราได้ทำไปนะคะ กับกิจกรรมที่ 12 เรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ให้ทำเพิ่มเติมในข้อที่ 3 ข้อ 5 และข้อที่ 8 เองนะคะทำ3ข้อเพิ่มเติมมานะคะ อย่าลืมใส่ชื่อจริงนามสกุลชั้นเลขที่ก่อนส่งทุกครั้งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ teacher ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ